พาทำบุญนำกันเด้อครับพี่น้อง เอาองค์พระสวยๆงามๆมาให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยครับ อยู่ในเจดีย์ อยู่ในอันนี้หม่องวัดป่าคำหัวช้างเพิ่นครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งสวยๆงามๆนำกันครับ ผู้ใดบ่เคยมาก็สิได้เห็น ผมเอามาให้เบิ่ง ไหว้พระไหว้หยังนำกัน มาเสี่ยงเซียมซีครับผม ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ สาธุอนุโมทนาบุญนำกันนะครับ บุญนั่นผู้ใดเฮ็ดไผก็ได้ บุญนั่นบ่แม่นของปันแจก ไผเฮ็ดไผก็ได้ บ่มาคือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องผู้เพิ่นบ่ได้กินดอกครับ เอาภาพสวยๆงามๆมาให้พี่น้องเบิ่ง สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ครับ นี่ครับ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง มีแต่ตุ๊กตาทั้งนั้นเลยครับ โอ้ ตุ๊กตาหลายครับ รูปปั้นตุ๊กตาเด้อครับ นี่แหละครับ หม่องที่ผมมาให้เบิ่งนะครับ สวยๆงามๆ เอามาให้พี่น้องชมบรรยากาศทั่วๆไป โดยรอบ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบให้ชัดๆเด้อครับ พี่น้อง นี่แหละครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน สวยงามบ่ครับ นี่ครับ เอาหุ่นเอาตุ๊กตาไปเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งหลายคัก นี่ครับ เบิ่งชมนำกันครับ นี่ครับ อาจมีเสียงรถแน่เด้อครับ แต่ว่านี่คือสภาพบรรยากาศโดยทั่วไป โดยรอบเนี่ยครับ ติดถนนมิตรภาพครับ ผู้ใดเคยมาก็สิฮู้นะครับ นี่ครับ มากราบไหว้ ผมเอาบรรยากาศโดยรอบมาให้พี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบนำกันครับ นี่ครับ นี่ครับ อยู่จุดนี้ครับ นี่คือถนนใหญ่ ถนนมิตรภาพไปขอนแก่นนะครับ ทางนี้ครับผม ส่วนทางนี้ไปอุดรครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม